สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำพี่ๆช่างนะคะสำหรับคานเนี่ยค่ะ จะไปวางรถการเกษตร รถอีแตนรถบักกี้ รถสี่คูณสี่รถกอล์ฟ รถวิ่งตามรีสอร์ทได้เลยนะคะ นี้จะเป็นคานจิมนี่นี่ คานแข็งสี่คูณสี่คานหน้านะคะ จะมีจานเบรกคาลิปเปอร์นี่ แล้วก็มี free lock เป็น free lock ที่ควบคุมด้วยระบบลมนะคะนี้ สวยๆอย่างนี้เลย คานเก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในบ้านเรานะคะนี่คานหน้าอามาดูคานหลังกันค่ะนี่คานหลังก็สวยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเฟืองช้านะคะ เป็นเฟืองแปดสี่สามค่ะ เซตนี้นะคะไปเลย หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้าอยากจะได้ครบครบเซตเลยนะคะ มีเป็นเกียร์ slow ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเกียร์ slow กลางให้ดูด้วยนะคะ นี่
เกียร์ slow รุ่นนี้นะคะเอาไปวางเป็นรถขับสี่คูณสี่หรือรถขับสี่คูณสองก็ได้เลยค่ะ สบายมาก
นี่เลยเกียร์ slow กลางนะคะ มีหัวเกียร์คันเกียร์ครบ มีขาเกียร์แล้วก็มียอยครบเลยสามก้อน เซตนี้เอาไปเลยครบครบเก่าญี่ปุ่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
คานแข็งคานกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนจัดเลยค่ะ